ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่โลกแห่งวงการบันเทิง True Insider รายการเล่าข่าวบันเทิงในรูปแบบที่แตกต่าง ที่จะมาเอาใจคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เวลาดี 18:40 นถึง 19:10 นทาง True Insight สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ True Insider Weekend นะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวแปลกไหมล่ะ
อือฮึ วันนี้แก้วก็ไม่ได้มาเป็นแขกรับเชิญนะ
ใช่แล้วนะฮะเพราะว่ามันสืบเนื่องมาจากการที่ผมชวนแก้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไงครับมาเป็นพิธีกรร่วมกับผมนะฮะแหมต้องขอบคุณแก้วมากเลยนะที่
อือฮึ ยินดีมากเลยค่ะ
ยอมมา
<laughs> แหมขอบคุณพี่พุทธมากกว่า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆรายการ True Insider Weekend ด้วยค่ะ
ครับผมเชื่อเหลือเกินนะฮะว่านอกเหนือจากการที่จะทำให้รายการนั้นดูมีสีสันขึ้นแล้วนะฮะไม่ต้องมาทนกับหน้าของผมคนเดียวแล้วมีอะไรสวยๆให้ดูแบบนี้ด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยความเป็นผู้หญิงและด้วยคำถามแบบที่ผู้หญิงคิดนะครับน่าจะเพิ่มมุมมอง
<laughs>
insight ในการที่จะถามแขกรับเชิญของเราในแต่ละเทปได้มากขึ้นด้วยครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแก้วพร้อมเจาะลึกให้เลย เพราะวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ ก็เป็นสาวสวยอีกหนึ่งคน
อ้าว
นอกจากสวยแล้วยังเสียงดีอีกด้วยนะคะ คุณพัชชาอเนกอายุวะจาก AF2 ค่ะ
จากการประกวด True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 2 ทำให้ชื่อของพัชชาเป็นที่รู้จักในฐานะนักร้องเสียงคุณภาพ โดยผลงานเพลงที่สร้างชื่อได้แก่ เพลงช้าไปไหมเธอ
ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ถ้าเธอไม่รักกัน
ไม่เสียใจที่ได้รักเธอ
จะมีแค่เธอคนเดียวจนถึงวันสุดท้ายมีเธอคนนี้ตราบลมหายใจ ของฉัน มันจะหยุด
ซิงเกิลล่าสุดการร่วมงานครั้งแรกกับผู้ชายเสียงอุ่นๆ ตุ้ยธีรพัฒน์ในโปรเจกต์ Hello Stranger จากผลงานเพลงที่ผ่านมาเราจะเห็นพัฒนาการของเธอตลอดเวลา กว่าจะมาเป็นพัชชาต้องพิสูจน์อะไรมาบ้าง จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไป insight กันครับ
Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby.
If I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, but some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you.
คิดยังไงถึงได้เดินเข้ามา
อือหือ
แล้วคิดไหมว่ากับการประกวดครั้งนี้มันจะทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ พัชชาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนลุคตัวเองค่อนข้างจะบ่อย อุ้ย
โอ้โห
ค่ะ
มีอย่างนี้ด้วยนะคุณผู้ชม
อันนี้เมื่อ 2 ปีที่แล้ว
นี่ มีเซ็กซี่ด้วยอ่ะ
และตอนนี้นะฮะเราทั้งสองคนก็นั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับคุณพัชชาสวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ค่
ะ
ขอบคุณมากที่ให้เกียรตินะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะวันนี้เป็นวันแรกที่ผมมีพิธีกรคู่นะฮะคุณผู้ชมคือน้องแก้วนี่เองพัชชาเรามารับน้องกันหน่อยดีกว่า
ะ ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะต้อนรับพิธีกรใหม่ของเราค่ะ พี่แก้วค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นหมายความว่า
อืม
ให้แก้วเราเป็นคนเปิดรายการดูบ้างมันน่าจะแบบมีสีสันขึ้นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมคนเดียวคุณผู้ชมอาจจะเซ็งได้อะ
อ๋อ ค่ะ อันเหงาละเหงา
ให้เห็นสวยๆ
ค่ะ
<laughs> ลองดูแล้วกันนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ
งามบ้าง อ่ะ
True Insider Weekend ค่ะวันนี้เรามานั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะคุณพัชชาจาก
ครับ
AF2 นั่นเองค่ะ
เย้สวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่ะอย่างนี้ถือว่าต้อง
เห็นไหม
สวัสดีกันหลายรอบ
ถูกต้อง
ทำได้ดีทำได้ดี
แล้วนะ
ใช่
นะฮะโอเคมาเข้าคำถามแรกกันเลยดีกว่านะฮะไหนๆก็มีเวลาจำกัดแล้วแล้วพัชชาก็คิวยุ่งมากเลย
ค่ะ
อือหือ
นะครับ
อืม
เท่าที่เห็นเนี่ยนะพัชชาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนลุคตัวเองค่อนข้างจะบ่อย
บ่อยค่ะบ่อย
ใช่ป่ะเนี่ยผมมีภาพนะ
มีรู
นี่เรามี reference
ปชอบตอนอวดรูปมาก
นี่
ฟ้องด้วยภาพ
เลยนะคะ
อันนี้ซิงเกิลล่าสุด
อือหือ
อันนี้ใช่ไหมฮะอันนี้ที่ล่าสุด
อันนี้คือของปีนี้
นะครับ
ค่ะ
ผมสั้นนะคะ
ค่ะ
นี่เป็นตอนผมยาวหวานๆหน่อยแบบ
อันนี้อายุ
อัน
นี้
22 23
นี้ออกมาตอนแรกๆเลยหรือเปล่าคะ
อัลบั้มสองตอนแรกจะแบบไม่มีผมม้าเลยก็เป็นผมตรงธรรมดา
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็นี่อุ้
โอ้โ
ค่ะ
ยมีอย่างนี้ด้วยนะคุณ
ห
อันนี้เมื่อ 2
ผู้ชม
นี่
ปีที่แล้ว
มีเซ็กซี่ด้วยอ่ะ
นิดนึงนิดนึง
อือหือ
จะบอกว่านี่เป็นอัลบั้มหนูเป็นสาวแล้วอะไรอย่างนี้ป่ะ
ค่ะ
อืม
คือสงสารสงสารคน retouch มาก
ทำไมเฮ้ยดูแล้วไม่น่าจะเยอะนะรีทัชนิดๆ
<laughs>
นี่นิดนึงนิดนึง
หน่อยๆ
เออ
นี่
นี่ มีสอง
นี่
soft soft soft
ภาพ
มี
soft
อีกจากเซตเดียวกันนะ
ค่ะ
นี่นะฮะ
คะ
ค่ะ
เซตนี้ต้องโชว์เยอะ
เป็นช่วงตึงของชีวิต
อ่ะ ช่วงของ
ๆเออ
เป็นช่วงตึงของชีวิตก็
ชีวิต ครับ
เออ
รีบถ่ายไว้ก่อน
ครับ
อ๋อ
การที่เปลี่ยนลุคบ่อยๆนี่มันเป็นเรื่องของคอนเซปต์งานหรือเปล่าฮะถึงต้องเปลี่ยนหรือว่าเราชอบตามแฟชั่นแล้วก็เปลี่ยนไปด้วย
ค่ะ ทั้งสองอย่างนะ คือพัดรู้สึกว่าพัดเองก็เป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้ว
นะฮะ อือฮึ
อืม
ก็ยิ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ทำเป็นอัลบั้มนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ2 ปีจะเปลี่ยนลุคทีนึงอะไร
ครับ ใช่
อืม
อย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติผมยาวหรือใส่ชุดนี้ก็จะใส่ยาวไปเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่
อืม
พอเป็นซิงเกิลมันมีโอกาสได้แบบเปลี่ยนลุคบ่อยขึ้น เพราะว่าทุกเพลงก็จะต้องมีชุดคอนเซปต์จะต้องมีสไตล์ที่ต่างกันไป
ครับ
อืม
ตามเพลง เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันที่แบบเอ้ยซิงเกิลนี้จะใส่ชุดอะไรดี
อืม
หรือจะทำผมทรงอะไรดี
อืม
มันก็เลยยิ่งสนุกขึ้นไปด้วยค่ะเพราะชอบแต่งตัวอยู่แล้ว
อื
ค่ะและอย่างที่แต่งมาวันนี้นะคะอย่างนี้นี่
ม
ค่ะ
ถือเรียกได้ว่าเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่าลุคนี้รองเท้าพี่พุทธช่วยดูหน่อยค่ะ
อุ้ยรองเท้าแตะ
โอ้
สูงม
เฮ้ยเพิ่งสังเกตอะ
ค่ะ คือสู้ไม่ไหวนะคะแบบนี้
อันนี้เป็นชุดคอนเซปต์กึ่งลำลองอะไรอย่างงี้ถ้าสมมติว่าขึ้นคอนเสิร์ตก็จะแบบมีระยิบระยับอะไรมากกว่านี้อะไรอย่าง
อ่าฮะ
glitter อะไรว่ากันไป
งี้ ใช
คือมันเป็นใสๆอย่างนั้นแล้วพอเดินแล้วมันเป็นไฟออกมาด้วยป่ะ
่ ไม่ค่ะอันนี้
<laughs> เหมือนรองเท้าเด็กเงี้ย
ไม่ใช่รองเท้าเด็กไม่ใช่รองเท้าเด็ก
อ๋อเหรอ
ไม่มีเสียงด้วยนะไม่มี
ไม่ใช่รองเท้าเด็ก
ไม่มีอ่ะ
เสียงแต่ว่าก็คือถ้าอย่างชุดคอนเซปต์ชุดนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยพัดไว้ผมสั้นมา 2-3 ปีเราก็เลยอยากจะปรับลุคกลับมาให้มันมีความเป็นผู้หญิงเยอะขึ้นก็ใส่กระโปรงอะไรอย่างนี้มีฟรุ้งฟริ้งมีมุ้ง
ครับ ครับ อืม ดูหวานดี
เออใช่
น่า
ค่ะ
แล้วค่ะเอาล่ะมาพูดถึงเรื่องงานกันบ้างดีกว่าพี่พุทธพัชชา
รักดี ครับ
ค่ะ
เนี่ยเห็นได้ว่าร้องเพลงก็เก่งนะคะ
อ่า
แต่เธอเนี่ยไม่ได้ร้องเพลงได้อย่างเดียวนะคะมีความสามารถอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
เช่
ค่ะ
นทำอะไรบ้าง
ทำอะไรมาบ้างคะ
ก็เป็น AF นี่มันดีอยู่อย่างได้ทำทุกอย่างเลยค่ะเคยเล่นละครเวทีด้วยแล้วก็เป็นตอนนี้มีเป็นพิธีกรด้วยแล้วก็เป็นนักเขียนด้วย
ครับ นี่ศิษย์ครูรักใช่ไหม
นักเขียนด้วยอ่ะ
ค่ะใช่
โอ้เขียนหนังสือด้วย
เขียนหนังสือด้วยค่ะ
อืมชอบเขียนมาก่อนป่ะฮะ
ค่ะ ชอบเขียนอยู่แล้วคือพัดเป็นคนชอบเขียนไดอารี่แล้วก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือเพราะฉะนั้นก็เลยแบบเหมือนกับนอกจากเรื่องร้องเพลงที่เป็นความฝันหลักในชีวิตเนี่ย การเป็นนักเขียนก็เป็นอีกหนึ่งความฝันเหมือนกันที่แบบอยากจะทำให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือได้เริ่มต้นทำความฝันนี้ต่อแล้วด้วย
ครับ ครับ อืมมีหนังสือออกมากี่เล่มแล้วที่เขียนเอง
ก็ดีนะ
เล่มแรกเป็น ตอนออกจากบ้าน AF มาใหม่ๆเลยค่ะตอนนั้นชื่อพัชชาสไดอารี่ก็เป็นเหมือนกับเล่าเรื่องราวประจำวันคือตามชื่อเลยเป็นไดอารี่มากกว่าแต่ว่าถ้าทำงานแบบนักเขียนเต็มตัวเนี่ยก็คือเป็นเล่มที่2เนี่ยค่ะตรงที่มาเริ่มต้นแบบพัชชาจะเป็นนักเขียนนะทำงานแบบนักเขียนส่งต้นฉบับมีการ
ครับ อืม
edit มีกองบก.อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพิ่งออกมาเมื่อเดือนเมษา
โอ้
ค่ะ
ครับ
เป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเกี่ยวกับคนนี้เลยค่ะ
อ๋
เกี่ยวกับคนนี้แหละค่ะ
<laughs> เป็
อ
นชื่อหนังสือ Nightmare Before 29 คือมันเป็นเรื่อง
เดี๋ยวนะคะคือกำลังจะอายุ30หรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
เออ
อีกนิดนึงอีกครึ่งปี
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
เข้าใจได้เพราะว่าผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยจะ
ค่ะ
ครับ
กลัวว่าจะอายุจะขึ้นเลข3แล้ว
ใช่ใช่
ฮะ
ซึ่งพัชชาก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ ก็เกิดฝันร้ายขึ้นอะไรอย่าง
ฝัน
<laughs>
งี้
ร้ายเลยเหรอ
ฝันร้ายเพราะว่าหลายๆคนก็จะมองว่าพัชชาเป็นนักล่าฝัน
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็จะดูแบบประสบความสำเร็จได้เป็นนักร้องอย่างที่ตัวเองฝันดูเป็นฝันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วคือระหว่างการทำงานมันยังมีฝันร้ายที่แทรกอยู่ระหว่างทางเยอะมากอะไรเงี้ยก็หยิบตรงนั้นมาเล่าแต่ว่าก็เล่าในมุมบันเทิงนะไม่ได้เล่าแบบซีเรียสหรือว่าดราม่าอะไรอย่างงี้ค่ะ
ครับ อืม ครับ
แหมสงสัยอยากรู้ต้องไปอ่านเอาใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะแน่นอนค่ะ
อืม
<laughs> ตอนนี้ให้พัชชาพูดถึงซิงเกิลใหม่ดีกว่ากระแสเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ชื่อซิงเกิลก่อนความโชคร้ายมาเยือน
ขอบคุณที่รักกันจริงก่อนเธอจะทิ้ง กันไปขอบคุณที่ใช้เวลากับฉันมันนานขนาดนี้ได้จดจำเรื่องดีๆก่อนปล่อยมือเธอไปเสียที ก่อนความโชคร้ายจะเข้ามาเยือนตรงนี้ อย่างน้อยก็เคยได้รั
ซึ่งเพลงนี้
คือไอ้30เนี่ยป่ะ
เออ นั่นน่ะสิ
นิดนึงนิดนึง
คือทุกอย่างบทแบบเขาเรียกว่าโยงใยเกี่ยวกันหมดเลยนะ
<laughs> เออ เหรอเหรอ
ใช่แล้วมันก็เกี่ยวจริงๆค่ะ เพราะว่าซิงเกิลนี้เนี่ยก่อนความโชคร้ายมาเยือนเนี่ยเขียนมาจากหนึ่งบท
อืม ครับ
ที่อยู่ในหนังสือ Nightmare Before 29
อ๋อ
อา
นี่แหละ ซึ่งแบบเรื่องบทนี้มันเป็นบทสรุปว่า เรื่องโชคแพทรู้สึกว่าชีวิตแพทที่ผ่านมาเนี่ยโชคดี
ครับ
เพราะว่าไม่เคยเจอปัญหาอะไรใหญ่ แล้วก็ได้ทำตามที่ตัวเองฝันในด้วยความทั้งความตั้งใจและความบังเอิญบวกกัน
อือหือ
แล้วก็รู้สึกว่าเรายังไม่ชีวิตเรายังไม่เคยเจออะไรที่แบบหนักเกินแก้เลยอะเราผ่านมาได้ตลอด ก็รู้สึกว่ามันโชคดีมาเยอะแล้ว แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราแบบ ตั้งรับกับโชคร้ายที่จะเกิดขึ้นเหมือนแบบสมมุติ ชีวิตคนเราชาติเนี้ยมันมีโชคดีมีโควต้าอยู่จำกัด แล้วถ้าเกิดใช้ไปหมดแล้วล่ะเราจะทำยังไง
อา
อือหือ
อื
อะไรเงี้ยพักก็มองว่า
ม
ไม่เป็นไรในเมื่อโชคดีมามากแล้ว ถ้าโชคร้ายสักครั้งหนึ่งก็โอเค ก็คงไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้ออกมาเป็นซิงเกิลนี้
อืมแล้วใครแต่งคะเพลงนี้อย่างนี้เรียกว่าถ้าเอามาจากหนังสือนี่คือแต่งเองหรือเปล่า
อืมๆๆๆ
อ๋อ เป็นโปรดิวเซอร์คนสนิทค่ะ ว่านฉายว่าน
อา
AF5
ครับอ๋อทำให้
ค่ะ ก็เป็นโปรดิวเซอร์แบบที่พอ brief แค่สั้นๆเมื่อกี้ ก็สามารถเขียนออกมาเป็นเพลงได้เลย เนื่องจากว่ารู้เรื่องราวกันอยู่แล้ว
เก่งนะ
อืม
พูดถึงว่าล่าสุดเนี่ยมันมีได้ยินมาว่ามีการร่วมงานกับพี่ตุ้ยธีรพัฒน์ด้วยซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช
อือหือ
เป็นหนึ่งใน่สาวในฝัน เออไม่ใช่แบบว่า
ค่ะ
ชายในฝัน <laughs>
สาวๆชายในฝัน
ใช่ในฝันของ
สาวในฝันเลยเหรอพี่พุทธยังไงคะ
เออ ชายในฝันของสาวหลายๆคนอืม
พูดว่า เป็นต้นแบบของชายในฝัน
เออ
ครับ
ของสาวหลายๆคน
อือหือ
นี่เราพยายามจะหาพวก
อา
เพราะว่าเป็น
อะฮะ
อือหือ
ต้นแบบของชายในฝัน
เพราะอะไร
อือหือ
อะไรในตัวพี่ตุ้ยทำให้เป็นสาวเออเป็นชายในฝันสาวอีกแล้ว
อ๋อ เป็นอะไรเอ๊ะพี่พุทธรู้สึกว่าจะติดกันตรงนี้นะคะติดกันตรงนี้
ไม่ใช่สาวในฝันสิไม่ใช่สาวในฝัน
เออ
นิดนึงนะคะ
เป็นชายในฝันของสาวๆคือ
ครับ
บุคลิก
ครับ
ความอบอุ่นลักษณะ
อือฮึ
กายภาพแน่นอนละหล่ออะไรอย่างนี้ด้วย
อาหล่ออา
อือหือ
แล้วก็เพราะว่าเป็นทั้งความสามารถเป็นอะไรหลายๆอย่างด้วยอะค่ะ
ครับ
ก็เกือบจะ perfect แล้วล่ะเอาจริง
อืม อืม
อืม เอาเป็นว่าเมื่อกี้ได้พูดถึงซิงเกิล
ครับ
ใช่
ที่ชื่อว่าก่อนความโชคร้ายมาเยือนใช่ไหมคะ
ก่อนความโชคร้ายมาเยือน
ครับ
ค่ะ
มิวสิกวิดีโอล่ะคะมีเพลงใหม่ก็ต้องมีมิวสิกวิดีโอใหม่
อืม ใช่
ค่ะ
ซึ่งมิวสิกวิดีโอของพัชชาเนี่ยจะต้องเป็นที่ฮือฮาแล้วก็น่าจดจำ
เป็น
<laughs>
มาตลอด
ที่จำใช่มี
ใช่
อือหือ
ความอยากดู
ค่ะ
หน้าทุกๆเพลงเลยอะครับเพลงนี้เป็นไงมั่ง
ค่ะ คือทุกๆเพลงเนี่ยพยายามที่จะเลือกนักแสดงเก่งๆมา
ครับ
อือหือ
ถ่ายทอดเพลงของเราเพราะพัดรู้สึกว่ามุมมองของเราเวลาเราร้องซึ่งเป็นตัวเองเนี่ยค่ะ
อือฮึ
เราก็จะร้องออกมา feel นึงแล้วถ้าสมมุติเราเล่น MV เองอีกเนี่ยมันก็จะได้ไปในทางเดียวแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราได้นักแสดงเขามาตีความเพลงของเราเนี่ยมันจะได้อีกแบบนึงมันจะได้อีกบุคลิกนึงซึ่งน่าจะเป็นสีสันที่คนดูเขาคุ้มกว่า
อือหือ
คือได้ฟังเสียงเราด้วยแล้วก็ได้ดูการแสดงดีๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อื
อือหือ
แล้วก็ซิงเกิลใหม่คือพี่จุ๋ยวรัทยา
ม ครับ ไง
เล่นดีจริง
ก็เขาเป็นนักแสดงอะ
พูดถึงเรื่อง
เล่นดีมาก
ใช่ไหม
ย่อๆของมิวสิกวิดีโอนิดนึงได้ไหมคะ
อะฮะๆ
Storyline
อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกือบจะ based on true story
ของ
ของใครหลาย ๆคน
อ่า
คือเป็นเรื่อง
ของใครหลาย ๆ คนด้วยนะแบบว่าตัวเองอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น
อ่าฮะ
ของใครหลาย ๆ คนพัดเชื่อว่าถ้าพูดไปพูดมาอาจจะโดนกระทบกันไปนะ
เหรอเหรอเหรอเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
ซ้ายขวาแถวนี้ มัน เป็นเบื้องหลังมันเป็นชีวิตที่เหลือของคนที่ทำงานอยู่ในแสงไฟอะค่ะ
ครับ
อืม
เป็นคนบุคคลสาธารณะ เป็นคนมีคนรู้จักเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างเงี้ย
อืม
คือ 3 คนนี้ใน MV เนี่ย คือมีพี่จุ๋ยวิรัตยาเล่นเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากเรียกว่าซุปตาร์ละ
ครับ ครับ
แล้วก็นัททิวนัททิวก็
อืม
อือหือ
เล่นเป็นศิลปินในระดับแบบโกอินเตอร์คือเป็นชื่อเสียงเยอะเหมือนกัน
อืม
แต่กับอีกคนนึงเนี่ยคือแทนแทนเป็นเล่นเป็นคนรักของพี่จุ๋ย
ครับ
ซึ่งเขาเป็นนักดนตรีเขาไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมาย ความฝันของเขาก็คือเขาก็อยากจะเดบิวต์อยากจะมีผลงานแต่ว่าไปในทางศิลปิน
อื ม
ซึ่งพอมันมีชื่อเสียงแล้วก็มีฐานะมีการทำงานอะไรต่างๆ ที่มันไม่เท่ากันอ่ะ มันแตกต่างกันเยอะ
อืม
อืม
ก็เกิดปัญหา
นะ
ถึงแม้ว่าจะรักกันมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยระหว่างแทนกับพี่จุ๋ยเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นไปได้ยากที่จะไปรอดในขณะที่แบบคนทั่วไปเขาก็อยากจะจับให้คู่กับน้องนัททิว
ครับ โอ้คลาสสิกครับ
ใช่ไหมคะ
โทษนะฮะอันนี้เดี๋ยวไปตัดออกติดอดแดกครับ
นะ
โอเคเข้าใจ
<laughs> เออ
ได้ฮะในเรื่องเป็นเรื่อง
เห็นไหมเห็นไหมว่า bounce around เนี่ยถึง
ใช่
ใช่ไหมคะ
ข้างซ้ายขวาโดนได้นะคะอันนี้โดนได้
ใช่ อ่า
ถึงแม้ว่าจะพยายามทำความเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าพอมาถึงโลกความจริงเรื่องการรับผิดชอบในชีวิตจริง
ครับ
เรื่องการที่
อือหือ
ก็ในเมื่อทำงานนี้ไปแล้วและมีชื่อเสียงไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะถอยหลังกลับได้ เพราะมันไม่ได้หมายถึงว่าดีดนิ้วพัวแล้วพรุ่งนี้ทุกคนก็จะจำฉันไม่ได้แล้ว
ครับ
อือ
ใช่
คือมีชื่อเสียงไปแล้ว
หือ
มีคนรู้จักไปแล้ว เป็นบุคคลสาธารณะไปแล้ว มันย้อนกลับยาก
ครับ
มันก็คือเป็นเรื่องที่เป็นไปและเป็นโชคร้ายที่ควบคุมไม่ได้ค่ะ
อือหือ
อืม
ก็ออกมาเป็น MV ตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันวานก่อนที่พัชชาจะเข้ามาในบ้าน
ค่ะ
AF
ค่ะ
นะครับตอนนั้นคิดยังไงถึงได้เดินเข้ามา
อือหือ
แล้วคิดไหมว่ากับการประกวดครั้งนี้มันจะทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ ย้อนกลับไปเมื่อวันวานก่อนที่พัชชาจะเข้ามาในบ้าน
ค่ะ
AF
ค่ะ
นะครับตอนนั้นคิดยังไงถึงได้เดินเข้ามา
อือหือ
แล้วคิดไหมว่ากับการประกวดครั้งนี้มันจะทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้
อันนี้พูดถึงอย่างที่บอกเลยว่าในหนังสือเนี่ยก็เขียนในหนังสือของพัดเนี่ยก็เขียนว่าแบบ
อ่า อ่า
บังเอิญสุดๆ คือพัดพูดเรื่องโชคเนี่ยโชคคือสิ่งที่เหนือการควบคุมทั้งหมด
ครับ
อือหือ
เป็นพัดเป็นนักศึกษาดนตรีอยู่แล้วค่ะมหิดลดุริยางคศิลป์ตอนนั้นนี่อยู่ปี
อืม
1 ปี 2 แล้ว พอปี 2 ปิดเทอมปุ๊บเนี่ยก็จะมีออดิชั่น AF2 พอดี ซึ่งเราเองก็ไม่เคยรู้จักหรอก Academy Fantasia อะไรเงี้ยเรียลิตี้โชว์ตอนนั้นยังใหม่มาก บ้านก็ไม่ได้อยู่ก็คืออยู่หอปุ๊บทีวีก็ไม่มีดูแล้วก็ไม่รู้จักรายการ
ครับ
แต่เพื่อนก็มาเคาะประตูหอ เฮ้ยเฮ้ยแกไปประกวดเป็นเพื่อนหน่อย
อืม
ไปออดิชั่นเป็นเพื่อนกันหน่อย
อืม
ก็นั่งรถตู้
อือหือ
นั่งรถเมล์จากศาลายา <laughs> จากนครปฐม
อืม
มาอนุสาวรีย์แล้วก็ต่อแท็กซี่ไป ที่ House RCA เพื่อไปออดิชั่น ตั้งใจออดิชั่นเป็นเพื่อนเพื่อนเฉยๆ แต่ว่าไปไปมาๆเพื่อนตกรอบไอ้นี่เข้ารอบแทน
อ้าวซึ่งตัวเองชอบร้องเพลงอยู่
อ้าว
ค่ะ
แล้ว
ใช่แต่ว่าพัดไปด้วยความรู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรจะเสียเนื่องจากเราเป็นนักศึกษาดนตรีอยู่แล้วเราเร
ลองดู
อือหือ
ียนร้องเพลงอยู่แล้วก็เอาก็ไปสิก็สนุกดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยมันเป็นนิสัยส่วนตัวที่แบบผลัก
ครับ
อือหือ
ดันให้เรากล้าออกไปยืนตรงนั้น ตรงที่เราอยากพิสูจน์หลังจากนั้น
แล้วจากวันนั้น 9 ปีแล้ว
อืม
ใช่
จนถึงวันนี้คิดว่าตัวเองจะสามารถทำตัวเองให้มาถึงได้ไกลขนาดนี้ไหมคะ
ค่ะ
อือฮึ
โหไม่คิดเหมือนกัน คือ พัดรู้สึกว่าพัดเองเนี่ยไม่ได้แบบ รู้คิดว่าตัวเองดังหรือว่าเป็นนักร้องเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ต้น
ครับ
ก็คือเราก็ทำไปตามความสุขของเราพยายามจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะแบบอ่ะ คุยกับคุณครูเก่งๆหรือว่าใครที่แบบเป็นคนที่เราเคารพนับถืออะไรเงี้ยก็พยายามที่จะแบบให้เขาสอนเยอะๆ
อือหือ
แต่ว่าเพิ่งจะมาเรียกตัวเองว่าเป็นนักร้องจริง ๆ ได้ก็แบบสักเป็น AF มาสัก 4-5 ปีแล้วเลยค่ะ กว่าจะแบบอ๋อโอเคนะ มีคนยอมรับเราในฐานะนักร้อง ถ้าพูดถึงพัชชาก็อยากจะฟังพัชชาร้องเพลงนะ
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่านั่นนะคือความประสบความสำเร็จของเราแท้อย่างแท้จริงแล้ว
อือหือ
อ
มันไม่ใช่แบบ
ื
เพลงขึ้นชาร์ตเป็นซูเปอร์สตาร์โกอินเตอร์อะไรขนาดนั้น
ม อือฮึ
ค่ะ
วันที่ไปออดิชั่นนี่จำได้ไหมครับว่าร้องเพลงอะไร
<laughs> ตอนนั้นร้องIf I Ain't Got You ค่ะกับ
อืม Alicia
ครับ
คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว
Keys เป็นเพลงขายของแก้วเหมือนกัน
อ๋อชอบใช่ไหม
<laughs> เป็นเพลงที่เวลาสมมติว่ามีใครจะเชิญขึ้นไปร้องเพลงแล้วแบบไม่รู้จะร้องเพลงอะไรจะร้องเพลงนี้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วอันนั้นก็ไปคิดเอาหน้าห้องออดิชั่นด้วย
<laughs> งั้นให้พัชชาโชว์หน่อยละกัน
ค่ะ
เอาสักท่อนไหม
อันนี้นึงละกันค่ะโชว์หน่อยละกัน
อันนี้หนึ่งนิดหนึ่ง
Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby. If I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, but some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you.
นี
นี่
่
เย้พัชชาเนี่ยเพลงส่วนใหญ่แล้วของพัชชาจะเป็นอกหัก
ค่ะ
เออๆใช่ๆ
ที่มันเกี่ยวกับความรักอะไรต่างๆเนี่ยที่สำคัญที่พอยิ่งร้องเพลงแบบนี้คนก็
ใช่
อ่า
จะยิ่งชอบให้ร้องเพลงละครนะใช่ไหม
อ
ใช่ใช่
จะเป็นเจ้าแม่เพลงละครหรือยังคะ
า
ก็มีเพลงประกอบละครมาหลายเพลง
อือ
ครับ
แต่ว่าอย่างล่าสุดเนี่ยคือทำงานกับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ค่ะชื่อเพลงยิ่งใกล้ยิ่งใช่
ฮึ อือฮึ
อันนั้นก็คือเป็นอีกแนวหนึ่งเลย คือพอเราร้องซิงเกิลตัวเองมานานๆเนี่ย
อือฮึ
ร้องแต่อกหักหรือเป็นไอดอลสาวโสดอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่ค่อยได้ร้องเพลง
อือฮึ
in love รักๆ แล้วก็พอเปลี่ยนมาร้องเพลงละครอีกรอบหนึ่งก็ต้องจูนเหมือนกันเพราะว่าเป็นเพลงที่ความหมายเหมือนแบบโอ๊ย
อือฮึ ครับ
ฉันประทับใจเมื่อเวลาฉันได้อยู่ใกล้เธอ หัวใจฉันนั้นบอกว่า
อืม
อืม
ใช่อะไรอย่างงี้
นึกไม่ออกอ่ะ
<laughs> ไม่ชินใช่ไหม
ต้องให้ร้องให้ฟัง
อาๆขอหน่อยขอ
นะ
ต้องให้ร้องให้ฟัง
หน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ได้ ยิ่งใกล้ยิ่งรัก
ยิ่งได้พบคำตอบว่าฉันควรจะมอบใจ ดวงนี้ไว้ตรงที่ใด ยิ่งใกล้ยิ่งรู้ ว่าตัวฉันควรบอกรักใคร ยิ่งใกล้ก็ยิ่งใช่เธอ ผู้เดียวที่ได้หัวใจฉันไป
นี
อ่ืม
ซึ่งก็จะหวานไป
นะฮะ
เออหวานมาก
เลย
อย่างนี้การร้องเพลงประกอบละครนี่ต้องทราบไหมฮะว่าละครนั้นเรื่องย่อเป็นยังไง
มากเลยค่ะคือจะต้อง
เขาจะต้องบอกเราต้อง brief เราใช่ปะ
ทราบเรื่องราวก่อนเลย แล้วอันนี้ฮามากตรงที่เพลงเมื่อกี้เนี่ย
อ่าฮะ
คือพอเจอพี่หนึ่งณรงค์วิทย์เนี่ยพี่หนึ่งบีบอกพัดอันนี้เป็นละครผีค่ะ
เลย
อ้าวเหรอแต่ว่าเมื่อกี้ฟังดูเหมือนไม่ใช่ผีเลยเนาะ
มันก็เป็นเพลงรักอ่ะ
ไม่ใช่ผี คือเวียงร้อยดาวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ มีซับซ้อนซ่อนเงื่อนค่ะ แต่ว่าอันนี้ร้องเป็นตัวแทนนางเอก
อือหือ
ซึ่งนางเอกเนี่ยเขาต้องไปตามหาความจริง
อืม
ซึ่งแบบจะต้อง ลิงก์กับเรื่อง ผีที่เขาตายไปแล้ว เขาจะมาตามเอาความจริง
อือหือ
ตอนนี้เนี่ย AF กำลังจะกลับมาอีกซีซั่นหนึ่งแล้ว
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมฮะ
F11 กำลังออดิชั่น
โอ้โห11แล้วเหรอคะวันนี้อือ
11แล้วว่าเร็วเน
อย่านับนิ้ว
หือ
อะมองยังไงฮะรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีการพัฒนาหรือว่าเปลี่ยนแปลงจากรุ่นแรกๆยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ พัดเนี่ยเป็นช่วงที่เรียลิตี้โชว์กำลังเป็นกระแส เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับเกิดถูกที่ถูกเวลา แล้วก็สมัยนั้นมันคือพอมีคนมาสนใจ มันก็สนใจกันเยอะอะเพราะมันเป็นของแปลกอะเนาะ
อือ
ครับ
แต่ว่าพอมาถึงตรงนี้พัดก็ต้องพูดแหละว่าเรียลิตี้โชว์เนี่ยกระแสมันก็เปลี่ยนไปแล้ว
หือ
แต่ว่า
อือหือ
พัดเองได้สัมผัสกับคนที่เขาเข้ามาออดิชั่นไม่ใช่เฉพาะรายการนี้เท่านั้นนะคะ
ครับ
คือเป็นรายการอื่นพัดเป็น commentator ด้วย เพราะฉะนั้นก็คือก็จะได้เห็นคนที่มีความตั้งใจเพราะว่าตรงนั้นน่ะที่ไม่เปลี่ยนเลย คือความฝันของคนน่ะไม่เปลี่ยนเลย แต่ว่าจะทำยังไงให้ถึงฝันน่ะมันอาจจะไม่ง่ายเท่าเดิม
อืม
ไม่แบบไม่ฮือฮาเท่าเดิม แต่ก็พัดก็จะไม่เชียร์ให้แบบ ไปทำอย่างอื่นเถอะค่ะน้องอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ทำตามฝันต่อไปเพราะว่ารู้สึกว่าคือลูกใหม่ยังไงก็ต้องมีเกิดขึ้นเรื่อยๆ ในฐานะรุ่นป้าของสถาบัน
อือหือ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
แล้วอยากจะบอกอะไรน้องๆบ้างเทคนิคที่จะต้องเตรียมตัวในการที่จะเข้าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
เดี๋ยวนี้เด็กเก่งขึ้นเยอะ
ครับ
คือเดี๋ยวนี้เด็กอายุ15ก็ร้องแบบโหอย่างเทพแล้ว
ก็บอกไม่ต้องบอกอะไรก็ได้ว่ากันเถอะเหรอ
เออ
อันนี้หนึ่ง <laughs> ก็รู้สึกว่าอย่างเรื่องเทคนิคหรือว่า
<laughs>
skill อะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องบอกเพิ่มแล้วแหละแต่ว่าพักรู้สึกว่าความตั้งใจเท่านั้นความตั้งใจมันต้องแสดงออกมาให้เห็นด้วยว่าแบบเราตั้งใจอยากจะเป็นอะไรจริงๆนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงอย่างเดียว หรือว่าไม่ใช่เพื่อ
อือหือ
เงินทองรางวัลอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แสดงความเป็นตัวเองออกมาให้ชัดเจนและที่สำคัญที่สุดคือไม่ว่าคุณจะแบบพื้นฐานมาแค่ไหน
ครับ
อือหือ
ไม่ว่า ถึงแม้ว่าจะพื้นฐานด้าน EQ ก็ตามนะ นิสัยไม่ดีมาก่อนอะไรก็ตาม
ค่ะ
แค่แสดงให้เห็นน่ะถึงการพัฒนาตรงนี้แหละที่จะชนะใจคนดู
อือหือ คือย้ำเตือนให้น้องๆเนี่ยอย่าลืมว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยคือสิ่งที่เรารัก
ใช
อืม
อยากที่จะทำมันรักที่ทำมันไม่ใช่ว่าไปโฟกัสกับว่าเฮ้ยเราทำมันแล้วมันจะ
่ เดี๋ยวจะมีคนโหวตไหมอะไรอย่างนี้
อืม
แบบ
หรือว่าเราจะดังไหมอย่าไปโฟกัสกับตรง่นั้นเนาะ
ใช ถูกต้องค่ะ ค่ะก็ฝากนะคะ เมื่อกี้ฝากถึงน้องๆที่มีความฝันไปแล้วใช่ไหม
ครับ
อืม
ทีนี้ต้องฝากความฝันตัวเองบ้างนะคะ
อ่าว่าไป
อย่างแรกเลยก็คือ Pocket Book ค่ะ Nightmare Before 29 แล้วก็มีก่อนความโชคร้ายมาเยือน
ครับ
ซึ่งเป็นซิงเกิลที่เขียนมาจากหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์นี้ชื่อว่า Hello Stranger Project ค่ะ ก็อย่างที่พี่พุทธถามเมื่อกี้ว่า
อือ
อือฮึ
ได้ร้องเพลงคู่กับพี่ตุ้ยธีรพัฒน์ก็
หือ
ครับ
คือในโปรเจกต์นี้แหละค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่ เหมือนกับครบทศวรรษของนักล่าฝัน 10 ปี
อืม
AF แล้วก็เลยเอานักล่าฝันเนี่ยที่มีคาแรคเตอร์ชัดเจนเนี่ยมาจับคู่กับศิลปินต่างค่าย แล้วก็ต่างเคมีกันเพื่อที่จะได้ให้เพลงใหม่ๆ
ครับ ครับ
ก็ของพัดก็คือคู่กับพี่ตุ้ย ซึ่งก็คือชื่อเพลงไม่หายไปไหนเลยหวาน
อืม เลือกเองหรือเปล่า
อืม
มาก
เลือกเองหรือเปล่าคู่กับพี่ตุ้ย
มันเป็นปะ
นี่ดูสิดู
เนี่ย
ไม่ต้องพูดก็รู้ไม่ต้องพูดก็
ชะตาลิขิต
ชะตาลิขิตก็บอกว่าเป็นชะตาลิขิตโอ
รู้ อ่า
ค่ะ
เค
ขนาดนั้นเลยนะคะอืม
ค่ะ ก็ฝากด้วยว่าจะหวานขนาดไหนนะคะเดี๋ยวก็คงจะได้ดู
อือหือ
MV กัน แล้วก็
ครับ
นอกจากจะมีเพลงออกมา 6 ซิงเกิลเนี่ยทั้งโปรเจกต์เนี่ยก็จะมีหนังสั้นออกมาด้วยค่ะ
อืม อ๋อ
แต่ละเพลงก็จะมีหนังสั้นที่
เป็นหกเรื่อง
ทำตีความใช่แล้วก็ตีความในอีกแบบหนึ่งซึ่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คือพอเวลามันใช้หลายๆ media มาประกอบกันมันน่าสนใจ
ครับ
ค่ะ
อืม
เยอะมากเลยนะคะยังไงก็รอติดตามได้กับผลงานต่างๆของพัชชาเนาะ
ค่ะ
เยี่ยมจริงๆครับเอาละวันนี้เวลาของ True Insider Weekend ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ถามแก้วก่อนดีกว่าว่าทำงาน <laughs> เป็นไง
<laughs> วันนี้วันแรก
วันแรกโอเคไหม
แก้วโอเคพี่พูดว่าแก้วเป็นไงล่ะใช้ได้ให้อยู่ต่อเปล่า
เฮ้ยดีนะคุณผู้ชม
ให้อยู่ต่อหรือ
ผมให้คุณผู้ชมโหวตเลยนะฮะกดในพิมพ์ TI1 เว้นวรรค
เออถ้าอยู่ต่อนะคะ
นะคะนะคะ
ค่ะ
เอาวันนี้ถ้าอย่างนั้นก็จะขอให้แก้วเนี่ยเป็นคนสรุปปิดรายการเลยก็แล้วกันนะ
ได้เลยค่ะยังไงก็สำหรับวันนี้นะคะ
ไหนๆก็เป็นวันแรก
เราก็ได้คุยเรื่องราวดีๆกับคุณพัชชากันไปแล้ว
ครับ
พรุ่งนี้นะคะ เราเจอกันได้ใหม่แขกรับเชิญจะเป็นใครรอติดตามได้ที่นี่ค่ะ True Insider Weekend ค่ะ วันนี้พวกเราไปกันก่อนเนอะ
ค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เห็นพี่โยเนี่ยถ่ายแบบเซ็กซี่กันมาเยอะแล้ว แล้วพี่โยมีวิธี save ตัวเองยังไงบ้างคะ
โอ้
รักตัวเอง
ตัวเองมาแล้ว รักคนอื่นบ้างไหม
มีไหมฮะ นางแบบมาทั้งทีนะฮะอยากจะให้นางแบบเนี่ยช่วยสอนนิดนึงนะครับเผื่อที่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะได้นำเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้
อืม ค่อยเปิดไหล่ขึ้นปึ๊บเขม่าหน้าท้องและเก็บก้น